เลย ถ้าน้องทำเจ็ดสิบสี่ก็ทุกอย่างก็อยู่ที่น้องหมดเลย พี่เอาตามที่น้องพูดมาหมดเลย ให้เจ็ดสิบสี่อย่างเดียวเพราะว่าถ้ามันเกินเจ็ดสิบมันไม่มีคนถือหาง
เข้าใจเข้าใจ
น้องต้องรู้ว่าถ้าเกินเจ็ดสิบไม่มีคนถือ
วันนี้เจ็ดสิบเอ็ด
นายก็กำหนดว่า
พี่เมธี
นี่เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบ
ขยับเข้าไป
เจ็ดสิบถ้าถอดกางเกงก็เจ็ดสิบเมื่อกี้ถอดกางเกง
เมื่อกี้ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดสิบเอ็ดนี่ก็เจ็ดสิบเอ็ดนะ
เจ็ดสิบจุดเจ็ดเดี๋ยวว่ากางเกงอ่ะ สร้อยด้วยอ่ะเอาก็เจ็ดสิบพอดี แต่ว่ากิ๊บนะ
คือคืออ่ะผมก็ต้องอย่างแรกคือก็ต้องเป็นกลางนะครับที่พี่เขามีข้อเสนอตรงนี้มา เจ็ดสิบสี่ ก็อยู่ที่พี่เมธีนะว่าจะประมาณไหนยังไง แต่ว่าประเด็นคือต้องต้องทำได้ ใช่ไหมพี่เพราะว่าเธอทำไม่ได้ปุ๊บถึงวันชกก็มีปัญหาอีก ต้องต้องรับปากกันแล้วก็ต้องทำได้
ทำได้
ต้องทำได้
เพราะว่า
สิบกิโลพี่คือลดมาแล้วนะสิบกิโลนะสมมติได้ลดมาแล้วสิบกิโล
ถ้าทำไม่ได้ต้องมันจะมีผลเรื่องของมัดจำด้วย
จำถูกต้อง
มัดจำถูกต้องถูกต้อง
มัดจำเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์
โดยปกตินะแล้วแต่ไม่
ก็สมมติ
นี่คืออันนี้แล้วแต่ตกลงกัน
แล้วแต่น้อง
แล้วแต่ตกลงกันแล้วแต่
เราก็ตั้งตัวเลขว่าสมมุติว่าเดิมพันสิบล้าน
ครับ
มัดจำก็ห้าล้านมัดจำก็สามล้านข้างละล้านห้า
ไม่ใช่อ่าใช่
ใช่ไหมข้างละล้านห้าโอเค
จะตั้งไว้ข้างละล้านก็ได้แล้วแต่
อะไรเงี้ย
ลบ
มัดจำมาคุยกันได้
แล้วแต่งบคุยกันได้คุยกันได้แล้วแต่น้องแล้วแต่น้อง
แต่มันต้องมีมีมีมัดจำ
มีมัดจำ
มัดจำเพื่อว่าชกแน่นอน
ชกแน่นอน
ต่างคนต่างไม่เสียเวลา
คือกติกาเรื่องมัดจำเนี่ยมันมีเหตุผลเดียวที่จะไม่ชกคือเสียชีวิต
อ๋อโอเค
ก็คือจะไม่ไม่กินมัดจำกัน
อ่าโอเคก็คืนไป
คืนไปคืนไปแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นก็ทุกอย่างกินกันทุกกรณี
โอ
กินทำน้ำหนักไม่ได้ป่วยถอนไม่ชกอะไรอย่างเงี้ยครับทุกกรณี
โอเคแล้วสมมุติว่าเจ็ดสิบสี่เนี่ยมันมีบวกลบไหมครับว่า
ไม่มีมีเจ็ดสิบ
ต้องเป๊ะเลย
ต้องเป๊ะครับ
ต้องเป๊ะเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ถึงได้แต่เกินไม่ได้ นี่คือกติกามวยนะกติกามวย
ต่ำกว่าเจ็ดสิบสี่
ต่ำกว่าเจ็ดสิบสี่ได้แต่ว่าเกินไม่ได้นี่คือกติกามวยครับ
ชิงแชมป์โลกเลยเนาะ
ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
ยิ่งกว่ายิ่งกว่านะคนนี้ยิ่งกว่า
คู่นี้มันเป็นคู่ที่คนดูรอคอยพี่
รอคอยรอคอยครับ
ถ้าผมชนะพี่ผมเอาเข็มขัดหกเส้นมาเลยนะ
พี่จะเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเป็นเจ็ดให้ไปเลย เจ็ดเส้นเลย
โอ้โห แหมเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมผมเท่ากับผมลดประมาณนัก
สิบกิโลสบาย
สิบโลเนาะ
สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดโลสิบเอ็ดโล
นี่เขากินมาแล้วด้วยน้องก็กิน
พี่เมธีเคยลดน้ำหนักถึงสิบกิโลไหมพี่
โอ้ยสบาย
ไม่ไม่ไม่เรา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 คุยอย่างนี้ก่อนคือสิบกิโลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะชกกันพรุ่งนี้อีกสามเดือน
สามเดือน
เพราะงั้นเนี่ยถ้าผมผมเป็นเป็นเป็นคนกลางเนี่ยผมอยากพี่เมธีไปฟิตร่างกายดูสักสิบห้าวันยี่สิบวันแล้วดูเอ้ย ลงเว้ยลงเว้ยแล้วค่อยมาตกลงก็ได้
โอ้ไม่เลยพี่วันนี้เลยตกลง
ไอ้นั่นเนี่ยแต่ผมอยากให้แฟร์ว่าให้พี่
นี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่านักเลงของจริงนะเนี่ยนักเลงของจริง นี่นักเลงของจริง
สมมติเป็นไงครับน้องมวยรับปากแบบนี้แล้ว
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่ได้รับปาก อย่างนี้นะ พี่ถ้าทำไม่ได้ โดนกินมัดจำนะพี่
อ่าใช่
อันบอกก่อนนะ
อ่าไม่เล่นนะ
คือคือผมในฐานะของคนจัดเนี่ยค่าตัวผมให้คนละสามแสนอยู่แล้ว ผมหมดหน้าที่แล้ว
ครับ
เรื่องมัดจำเรื่องการเดิมพันอันนี้คือเขาต้องคุยกันสองคน
ครับ
เพราะต่างฝ่ายต่างต้องมาลงถูกไหมพี่
อ่าตกลงกันตกลง
ไม่ไม่ไม่ใช่คุยกับคุณน้องโบ๊ทต้องเป็น
ผมผมผมเป็นคนผมเป็นคนเก็บไว้ให้ผมเก็บคนเก็บเงินมัดจำไว้ให้ ทุกอย่างฝากไว้กับผมพี่ไม่กลัวผมหนีนะ
มีดอกไหมมีดอกไหม
ไม่มีดอกไม่มีดอก สรุปอยู่ที่พี่พี่เมธีแล้วว่ายังไงดีครับ
สิบกิโลเนาะ
โอ้ยสบาย เขาตัวใหญ่อะถ้าคนตัวเล็กอะมันไม่ได้สามเดือนสามเดือนเนาะ
สามเดือนเดือนมกราคม
สามเดือน
มกรากลางมกรา
ถามว่าสิบกิโลนี่หนักใจแค่ไหน
ประมาณ
กลางเดือนมกรา
ประมาณ
แต่ว่าอย่างนี้พี่อย่างนี้
สองเดือนสองเดือน
ผมผมผมถามนะผมถามเพราะเมื่อวานคุยกับพี่เมธีนะครับ ถามว่า คือปกติมวยไทยเนี่ยเขาชั่งเช้าต่อเย็นแต่ที่มวยสากลเนี่ยจะชั่งก่อนวันหนึ่งหรือว่า
ไม่ได้ก็ต้องช่างเช้าเหมือนกันเลยก็ต้อง
ไม่รู้อันนี้คืออันนี้คุยกันเองอันนี้ผมไม่รู้
ช่างเช้าอยู่แล้วแหละ
ไม่
ก็ชั่งก่อนหนึ่งวันนะครับ
ไม่ใช่ก็ตามที่มวยชกที่ราชดำเนินนี่มวยเราช่างช่างเช้าต่อยเย็นไง
แต่ว่าแต่ว่ามวยสากลเขาชั่งก่อนวันหนึ่ง
ไม่เอางี้
ไม่ไม่ไม่
อันนี้เป็นกติกาที่สองคน
เราต้องคุยกันเองคุยกันเองอันนี้ก็ต้องคุยกัน
ถ้าตกลงกันได้ก็คือจบตกลงไม่ได้ก็คือไม่จบ
ก็ต้องชั่งวันนี้แล้วก็ชกตอนบ่าย
คืออย่างนี้ เราเอาตามกติกา ไม่ใช่เอาตามเวทีถูกต้องไหมครับกติกามวยสากลก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะพูดง่ายๆอย่างฟลอยด์เมย์เวเธอร์อะไรพวกนี้เขาต่อยกันก็ชั่งวันเสาร์ชกวันอาทิตย์
ถูกต้องครับ
นั่นแหละ
แต่ที่ว่ากติกาที่เราทำอยู่ตลอดก็เนี่ยวันที่ยี่สิบสี่นี้ก็
อันนั้นคือมวยไทย
มวยเดิมพันไม่มวยเดิมพันหนึ่งล้านเหมือนสามคนก็ช่างเช้าก็
ที่ไหนพี่
ที่กองทัพอากาศเดิมพัน
อ๋อ
ถ่ายทอดช่องไทยรัฐทีวี
ไม่เกี่ยวนะ
ไอ้ทเนศก็ต่อยกันนะ
ครับ
ครับ อันนี้ต้องต้องช่องช่างตามที่นักมวยไทยเพราะต่อยรายการเดียวกันก็ต้องช่างรายการเดียวกันครับ
เพราะว่าครั้งนี้เขาลดลงไปให้แล้วไงคะ
ไม่ก็อย่างนั้นก็ไม่มีความหมายในการลดครับ
อันนี้ผมขอชี้แจงกติกามวยสากลอาชีพครับ
อ่าเอาละ
ตามกติกาสากลเลยก็คือชั่งก่อนชกหนึ่งวัน
อ่า
พี่ไม่เคยเห็นเลยนะ
พี่อาย
อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
ไม่อายไม่อายเพราะว่าเราจะต้องชั่งเช้าและชกเย็น
อันนี้อยู่ที่พี่ตกลงกันเลย
อันนี้อยู่ที่เขาตกลง
นะ
เอาอย่างเงี้ยง่าย ๆ พวกเรารู้ใช่ไหมว่ามวยไทยชั่งเช้าชกเย็น
ครับ
มวยสากลชั่งก่อนหนึ่งวัน
ใช่ไหมครับ
เอาง่ายๆไม่ไม่ต้องหันกล้องนะ ถ้าใครคิดว่าชั่งสากลเพราะเราต่อยสากลถูกต้องไหมฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ยกมือ
ไม่ไม่ได้เรา
ยกมือขึ้นมาหนึ่งข้างว่า ชั่งยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือว่า
ตามตกลงนี้
อ่า
ไม่ไม่ไม่เราไม่ต้องไม่ไม่เราจะไปสาวเสียงไม่ได้หรอกอันนี้
คือเอาที่อยู่ตกลงกันนะ
เป็นที่เราสองคนว่า
เราตกลงกันว่ากติกาเรารับได้ทั้งคู่ไหมถ้ารับได้ทั้งคู่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมอย่างนี้เอางี้ผมคนกลางนะพี่นะ
อ่า
คนกลางนะ ผมพูดว่าคนกลางนะ อย่างแรกคือพี่วิทย์ตั้งข้อเสนอว่า เจ็ดสิบสี่ กิโล
ครับ
ถ้าพี่เวทีเขารับ เจ็ดสิบสี่ โลนี้เท่ากับเขาต้องลด สิบ กว่าโลเขาก็รับในส่วนของพี่วิทย์แล้ว แต่อันนี้เขาขอพี่วิทย์คืนนะพูดเอาแบบภาษานักเลงนะพี่นะ ขอก็คืนว่าเอาเป็นว่า ถ้าเกิดขอกันเนี่ยว่า
ไม่ไม่ไม่
ชั่งก่อนหนึ่งวันเนี่ยมันโอเคไหม
คือผมเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยไม่มีข้อแม้อะไรทั้งนั้นเลย
ครับ
มีข้อแม้อย่างเดียวคือผมอยากจะจัดเดือนธันวาคม
อ่า
เพราะเป็นเดือนพ่อ
เดือนพ่อ
แค่นั้นเอง
เดือนพ่อ
แล้วนอกนั้นพี่วิทย์นี่คือข้อแม้ทั้งหมดเลย อันนี้พูดกันด้วยความเป็นจริง เมื่อกี้ก็ยังข้อแม้ละไอ้ที่ผมขอไม่ได้ขอนะ
อ่า
ผมแค่ทำตามกติกา
อ่า
เพราะเราต่อยมวยสากลถูกต้องไหมฮะมวยสากลเราไม่ได้ไปต่อยตามเวทีนี่แล้วเวทีนี้กติกาหนึ่งเวทีนั้นกติกาไม่ใช่ เราต่อยว่ามวยสากลก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่นั้นเองก็จบ
คือผมบอกทุกท่านว่า
ต้องไหม
ถึงผมยอมไปก็เดิมพันสักบาทถ้าไม่มีใครถือผม ผมบอกถ้าไม่มีเดิมพันก็ก็ไม่ได้ คุณไม่สนใจ ถ้ากติกาชั่งก่อนสองวันวันนี้ชั่งก่อนวันอย่างนี้ ไม่มีเขาจะวันเดียวไม่มีใครถือเดิมพันเขาจะไปถือได้ไงก็ผมเสียเปรียบทุกอย่างน้ำหนักสิบห้ากิโลแล้วก็อายุสิบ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 ปี แล้วผมจะไม่เสียน้ำหนักชั่งก่อนวันหนึ่ง
แปดปี
ฮะ
ผมห้าสองพี่หกสิบ
อายุสิบเอ็ด
เพิ่งเกษียณ
ใช่เลย
เพิ่งเกษียณแล้วนะได้ไง
ก็ไม่มีคนถือเดิมพัน
ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีประโยชน์
เกษียณปีนี้
อ่ะปีนี้ปีนี้อ่าครับก็ไม่มีประโยชน์
ไม่ต้องพูดหรอกเฉยเฉยเฉย
ไม่ไม่ต้อง
เออเฉยเฉย
เดี๋ยวก็ไม่มีประโยชน์
คุยกันอยู่
เอาตอนมวยก่อน
อย่ายุ่ง
อ่าเฮ้ย
ช็อตนิดหน่อยนะครับ
เออเรื่องอะไรอ่ะ
มามาเป็นลูกน้องลูกน้องเป็นทหาร
ไม่ก็รู้อย่ายุ่งอะไร
ลูกน้องเป็นทหาร
เขาแค่บอกว่า
เออ
ปีที่แล้ว
ไม่คือใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แล้วไม่รู้ว่าเกษียณกันยายนเนี่ย
เออรู้รู้เขาเก่งหลอกไปอย่างนั้นไม่ต้อง
เฉย
โอเคโอเคไม่เป็นไรโอ้ยใจร้อนมากเดี๋ยว
ใจร้อน
โอ้ยต่อยวันประเด็นอย่างเดียวอย่าต่อย
อย่าถือพี่ผม
อย่าอย่าต่อย
ให้เกียรติ
โอ้ยต่อยวันประเด็นอย่าต่อยลูกน้องเดี๋ยวอันนี้นะผมบอกทุกคนนะว่า ถ้ากติกานี้ก็บาทเดียวก็ไม่มีใครถือผม เพราะว่าไม่มีประโยชน์ในการลดน้ำหนัก มันต้องเหมือนกับมวยไทยที่น้องจัดอะไรชั่งเช้าก็ต้องชกเย็นต้องแบบนั้น แล้วก็ต่อยกันห้ายกไม่ใช่สิบสองยกแบบกติกามวยสากลกติกาสากลก็แล้วก็